มาวันนี้เราจะมาหั่นแตงโมสวยๆไว้รับประทานกันครับ อันดับแรกเราจะตัดหัวกับตัดท้ายนะครับ ทุกคน แล้วเราจะผ่าครึ่งนะครับ แบบนี้ครับ แล้วเราก็ผ่าอีกครึ่งนะครับ แล้วเราก็ปอกเปลือกออกครับ นี่ครับ ค่อยๆเลาะเปลือกออกแบบนี้นะครับสำหรับการหั่นแตงโมนะครับ มีหลายวิธีครับ เราสามารถหั่นได้หลายวิธีนะครับ วิธีของบ่าวต๊อบจะเป็นอีกวิธีหนึ่งครับทุกคน เราก็เลาะเลาะที่มันเป็นสีขาวออกนะครับ แล้วเราจะมากรีดลายกันครับสำหรับลวดลายนะครับ เราสามารถทำได้ตามใจของเราเลยนะครับ เราจะทำลายแบบไหนก็ได้ครับทุกคน แล้วเวลาเราหั่นมันจะออกมาเป็นลายเองครับ เราสามารถกำหนดได้ครับ นี่ครับ ของบ่าวต๊อบจะกรีดยาวแบบนี้นะครับ เอาแบบง่ายๆครับวันนี้ นี่ครับ ก็กรีดเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้เลยครับ ทุกคนสามารถกรีดเป็นเส้นได้หลายแบบนะครับ เวลาเราหั่นออกมามันจะเป็นลวดลายเองครับ อีกข้างเราก็ทำเหมือนกันครับ ปอกเปลือกแล้วก็เลาะเลาะที่มันเป็นสีขาวออกครับ แล้วเราก็กรีดลายเหมือนกันครับ การกรีดลายเราสามารถกรีดได้หลายแบบครับ ทุกคนสามารถกำหนดได้ครับทุกคน ไม่มีอันไหนถูก ไม่มีอันไหนผิดครับทุกคน นี่ครับ เราก็เลาะเลาะออกแบบนี้ครับ แล้วก็กรีดลายเป็นเส้นแบบนี้ครับ ใครอยากกรีดหลายๆเส้นก็สามารถทำได้ครับทุกคน ถ้าเรากรีดหลายเส้นมันจะออกมาเป็นลวดลายอีกแบบครับ อันนี้บ่าวต๊อบทำแบบง่ายๆเลยครับวันนี้แบบนี้ครับ แล้วเราจะหั่นครับทุกคน นี่หั่นประมาณหนึ่งเซนนะครับ แบบนี้ครับ แล้วเราก็นำไปใส่จานได้ครับทุกคนแบบนี้ครับ แล้วเราก็ล้มลงครับปึ๊บมันก็จะเป็นลวดลายเองครับแบบนี้ครับ เราก็จะได้ลายสวยๆแบบนี้ครับ ถ้าใครอยากได้ลายแบบใหม่เราสามารถกรีดได้ครับทุกคนกรีดแบบไหนก็ได้ครับ แล้วมันจะออกมาเป็นลวดลายเองครับทุกคนนี่ครับ อีกข้างเราก็ทำเหมือนกันครับ แล้วก็นำมาใส่จานครับนำมาใส่จานแล้วก็ล้มลงนะครับ มันก็จะเป็นลวดลายแบบนี้ครับ เราก็จะได้แตงโมสวยๆแบบนี้ไว้รับประทานครับ สวัสดีครับผม